หลังจากที่เราเข่าแข็งแรงแล้วนะคะ เราก็ต้องป้องกันไม่ให้ล้มด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้การทรงตัวของเราดี แล้วก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางอ่ะอย่างนี้นะคะ เรายกขาขึ้นมาหนึ่งข้างนะ สลับการอ่ะสิบครั้งอ่าแต่ถ้าเกิดใครทรงตัวยังไม่ดีนะคะ รู้สึกเซนะคะ ต้องหาที่จับไว้ก่อนนะคะอ่าแล้วหลังจากนั้นก็ย่อ ขึ้น ย่อขึ้น เห็นไหมย่อขึ้น เดินต่อเท้านะคะ เห็นไหมคะส้น ต่อไปนะคะ อ่าคนหลายๆคนนะคะ มักจะมองข้ามการออกกำลังกายแบบทรงตัว การทรงตัวเนี่ยคือเป็นการออกกำลังกายน้อยแต่ได้เยอะ แล้วจริงๆมันก็สำคัญมากเลยนะคะสำหรับคนที่โดยเฉพาะคนที่มีอายุนะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเรามีอายุเนาะแล้วการทรงตัวเราไม่ดีเนี่ยมันมีโอกาสเสี่ยงในการที่จะหกล้มนะคะ หรือมีโอกาสเสี่ยงในการที่แบบติดเตียงสูงมาก
ถ้าใครสนใจโปรแกรมการฝึกการทรงตัวเพื่อป้องกันการหกล้มนะคะ พิมพ์คำว่าไม่ล้มมาค่ะ
แล้วไปเจอกันใน อี พี ต่อไปเข่าแข็งแรง อี พี ที่เจ็ด